สวัสดีค่ะวันนี้ผมเด็กชายในช่วยสงสารนั่นเองนะคะ วันนี้ฮะเราจะมาทำการทดลอง Cartesian Diver กันนั่นเองฮะซึ่ง ครั้งนี้ฮะผมขอพากย์แบบปกตินะคะ ไม่พากย์แบบเออ เออแบบนั้นแล้วนะคะไม่เอาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ ซึ่งรอบนี้ฮะก็จะเพิ่มความยากในการทำนะคะก็คือเราไม่สามารถใช้ปีเปิดพลาสติกได้ฮะเริ่มจากขวดน้ำใส่น้ำเต็มนะคะ ใช้หลอดนะคะ ดินน้ำมันอันน่ารักนะคะกรรไกรอันน่านุ่มนิ่มเลยน้ำนุ่มนิ่มอะไรหรอสกอตเทปนะคะแล้วก็ถ้วยนะเอ๊ยยังไม่บอกเอาไว้ใช้ทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมต่อไปนะคะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าฮะเริ่มจากการนะคะที่เราจะต้องทำการตัดหลอดนะคะออกสักประมาณเออสามนิ้วนะคะ ซึ่งผมก็ไม่มีไม้บรรทัดสามนิ้วผมก็เลยใช้ไม้บรรทัดธรรมดาวัดดูนะคะก็ตัดสักประมาณนี้ละกันนะคะตัดไปเลยจับโอเคนะคะตัดไปแล้วนะคะก็เราก็จะได้มาอย่างนี้นะคะหลังจากหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการพับลงมาฮะโดยไม่ต้องแบ่งครึ่งนะคะให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ทำการตัดด้านยาวนะคะให้ออกเป็นแฉกๆฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะคะ เราก็จะตัดไปนะคะแล้วเราก็จะมานะคะพับตรงปลายนะคะออกนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ใครอยากทำตามก็ลองทำตามดูได้นะคะซึ่งต่อไปนะคะเราก็จะต้องทำการเอาสกอตเทปมาติดนะคะทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันนะคะอย่าลืมนะคะติดให้แน่นๆเลยฮะเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะก็ติดไปเลยนะคะ พอเราติดสกอตเทปเสร็จนะคะก็ทำการเอาดินน้ำมันนะคะมาถ่วงนะคะที่ด้านที่มันเออด้านด้านเนี้ยแหละฮะอ่าก็เห็นแล้วนะก็ด้านนี้ฮะแล้วก็เอาจากเอาดินน้ำมันมาถ่วงฮะแล้วเราก็จะเอาไปลองลอยน้ำดูนะฮะซึ่งนะคะการที่เราจะลอยน้ำนะคะก็คือเราต้องเอาดินน้ำมันนะคะเพิ่มลดปริมาณดินน้ำมันเพื่อให้ ตัว Cartesian Diver ของเรานะคะลอยปริ่มน้ำมาอันนี้ไม่ได้นะเพราะอันนี้มันคือการจมนะจมเราก็ต้องเอาดินน้ำมันออกนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวต่อไปฮะเราผมก็จะทำการบิออกไปหน่อยนะฮะปิออกไปนะฮะ <laughs> โอเคฮะซึ่งเราก็จะมาลองดูอีกทีนะคะว่ารอบนี้นะคะมันจะสำเร็จเอาเอาเอาหลุดเอาหลุดหลุดเอาเอาเอาใส่เข้าไปใหม่ใส่เข้าไปใหม่เร็ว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 ช่วยเร็วเร็วเออนี่เรียบร้อยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะและตอนนี้นะคะผมก็สามารถทำได้สำเร็จนะคะมันก็ลอยปริ่มน้ำเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็อู้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็บีออกมามัวแล้วมันก็ผ่านเฉยเลยฮะ โอเคฮะอะไรเมื่อเมื่อกี้เราทำการสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะมาถึงพระเอกของเรานะคะก็คือขวดน้ำนะคะเราต้องมารุ้นระทึกกันในตอนนี้แหละฮะว่าเราจะทำการบีบและลงไปหรือว่าปล่อยแล้วมันจะขึ้นมาหรือเปล่านะคะตอนนี้ฮะก็พร้อมแล้วใช้เข้าไปดึมเอ้ยนี่เลยฮะอุ้ยนาทีชีวิตนะคะบีบเข้าไปบีบบีบบีบลงไหมลงไหมลงไหมอ้าบีบอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ลงมาใหม่นะคะก็ ลองเอาดินน้ำมันนะฮะใส่เข้าไปนิดนึงนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่จมนะ <laughs> ก็ลองใส่เข้าไปฮะเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอบนี้ฮะผมเพิ่มดินน้ำมันไปฮะแล้วมาลุ้นกันเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วโอ้โหมันลงไปแล้วทุกคนแล้วพอปล่อยมันก็ลอยขึ้นอู้ประมือประมือประมือดูความดีใจของเขาสิฮะโอ้ดูฮะผมรู้สึกดีใจมากฮะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบนึงฮะบีบีบลงมาลงมาลงมาใช่ไหมอย่ากดเอาไม่ลง <laughs> ไม่ลงฮะเพราะว่ามันต้องบีบแรงนิดนึงนะฮะเราบีบรอบนึงฮะบีบแรงรุนแรงรุนแรงรุนแรงแล้วเอ้าฮ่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 าเราไม่ลงดิเฮ้ยลงดิลงดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจหายใจหายใจหายลงไหมลงไหมลงไหมลงมาแล้วขึ้นไปอีกแล้ว <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูฮะข้างบนไม่มีอะไรนะฮะเรามาดูกันฮะนี่คือวิทยาศาสตร์ฮะพอบีบลงไปแล้วนะฮะโอ้สีหน้าเขาดูเคร่งขรึมมากเลยนะฮะเราบีบลงไปแล้วมันลงไปแล้วพอผมจะปล่อยฮะแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วโยโฮฮะนี่ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะก็ฮะลองไปทำกันได้นะฮะก็ฮะก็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 ไปตอนท้ายคลิปเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนจะลากันไปฮะผมขออธิบายรูปนี้สักนิดหนึ่งนะคะซึ่งรูปนี้ฮะก็คือการแบะออกอันนี้ฮะซึ่งแบะออกนะคะก็จะเป็นการทำให้อากาศเข้ามาและสามารถใส่ดินน้ำมันได้ฮะถ้าเราไม่แบะอากาศก็จะเข้ามาไม่ได้แล้วก็ใส่ดินน้ำมันก็จะเป็นการอุดอากาศนั่นเองขอโทษที่คลิปยาวไปหน่อยนะครับคุณครูแต่มันต้องเป็นแบบนี้จริงๆนะขอโทษนะครับ